ค่ะ และรางวัลผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมคือ Nadech kugimya จากคู่กรรมค่ะ ขอแสดงความยินดีกับณเดชน์ด้วยนะคะ เชิญณเดชน์กล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ครับ ก็สำหรับรางวัลนี้นะฮะผมก็อยากจะมอบให้กับ ท่านแรกเลยนะครับก็คือพี่เรียวนะครับผมจาก เอ็ม สามสิบเก้า นะครับผมแล้วก็มอบรางวัลนี้นะครับ ถ้าไม่ได้พี่เรียวนะครับผมหนังเรื่องนี้คงไม่ออกมา แล้วก็ได้รับรางวัลผมคงไม่ได้ออกมายืนตรงนี้นะครับผมแล้วก็ อีกคนหนึ่งฮะคนสำคัญของผมก็คือนางเอกของผมเองครับน้องนิชชี่ครับผมขอบคุณน้องนิชชี่มากๆนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ ทุกๆเสียงจากทุกท่านกรรมการทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก